วันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกา นางสาวณัฐินี สอนประสิทธิ์ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอกะพ้อ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอทุ่งยางแดง พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากร ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอทุ่งยางแดง เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในวันนวมินทรมหาราช วันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา ปรับภูมิทัศน์ คูคลอง ณ บริเวณสระน้ำหลังที่ว่าการอำเภอทุ่งยางแดง